อากาศแบบนี้โคตรดีเลยครับพี่น้องเอ้ย คิดว่า คนอยู่บ้านก็คงจะออกหาปูหาปลากันนะ บรรยากาศน่านอนมาก ลมก็แรงนะบรรยากาศอย่างเงี้ยฝนตกหนักมาเยอะแล้วนะที่สระแก้ว คือว่ามันเป็นอะไรที่สุด ถ้าเกิดว่าเป็นจับอึ่งเนาะหาปลานี่ คนชอบบรรยากาศอย่างนี้ก็ชอบนะ คือพวกหัวไฟ ส่องนี่โอ้โห บรรยากาศได้เลยแหละ แต่กับใส่เบ็ดตามทุ่งนานะยอดเลย บรรยากาศอย่างเงี้ยตามทุ่งนาคนนอนอยู่ที่นาเนี่ยโอ้นอนแซบนอนนัวเลยแหละ ไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ที่ไหนเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ย ใจฟูขึ้นเลยอ่ะเหมือนเราได้อยู่บ้านตัวเองอยู่ ท่ามกลางนั้น บรรยากาศนะ ไปทำงานที่ไกลแล้วเจอฝนตกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ สดชื่นใจจริงๆ นอนตามทุ่งนา บรรยากาศฟังเสียงกบเสียงอึ่งเนาะ สุดยอดเลย พูดถึงถ้าเกิดตกอย่างนี้แถวอยู่แถวบ้าน หาจับกบจับเขียด หาไถ่เบ็ด ตามทุ่งนาอย่างเงี้ยเนาะ บรรยากาศได้ได้หมดอ่ะ คือมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก อย่างวะ